สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ขอต้อนรับสู่ The Star 954 Channel โดย หมอดาวดูดวงพยากรณ์ไพ่ยิปซีและไพ่ออราเคิลพลังบวชนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดคลิปในช่วงปักหลังของชาวราศีมิถุนนะคะ ประจำวันที่ 16 กุมภาพันธ์ จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ดวงชะตาของชาวราศีเมถุนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง การงานการเงินความรักของคุณจะเป็นอย่างไร ผู้ที่ต้องการปรึกษาดูดวงเป็นการส่วนตัว แบบเฉพาะเจาะจงเป็น <laughs> รายบุคคล สามารถสแกน QR Code แอดไลน์ ID ตามรายละเอียดที่หมอดาวขึ้นไว้ให้นี่ได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่อง The Star 954 เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ด้วยพลังแห่งไพ่ยิปซี ไพ่ยูนิเวิร์ส บารมีแห่งองค์พ่อพิฆเนศ บารมีแห่งองค์เทพทุกๆพระองค์ที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ครูบาอาจารย์ อาจารย์พาเมล่าคอแมนสมิธ องค์ปู่ฤาษี108 องค์ปู่ฤาษีนารอด ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณที่อยู่ในไพ่สำรับนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของต้นไม้แม่น้ำลำธาร ขอให้รวมตัวกันมาเป็นภาวะปัจจัยข้าพเจ้าได้เปิดไพ่ดวงชะตา ให้กับชาวราศีมิถุน ในช่วงปักหลังนี้ได้อย่างแม่นยำ ขอให้ได้รู้ในสิ่งที่ต้องการรู้ ขอให้ได้เห็นในสิ่งที่ต้องการเห็น ขอให้มีคำตอบมีทางออกและคำแนะนำที่ดี ให้กับชาวราศีมิถุนด้วยนะคะ สาธุ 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 เรามาเริ่มกันที่ไพ่ Universe นะคะ วางในรูปแบบทักษะ การงานการเงินความรัก โชคลาภ บริวาร ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จะเป็นอย่างไร ไพ่ในตำแหน่งแรกนะคะ ชาวราศีมิถุน ตำแหน่งตัวตนของคุณ นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คุณเป็นคนที่ ถอดเขี้ยวถอดเล็บแล้วนะคะ มิถุนหลายๆคนอาจจะเป็นคนที่เคยเจ้าชู้มาก่อน เป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวอะไรมาเยอะนะคะ อาจจะมีแฟนมาเยอะมากนะ อาจจะคบใครหลายๆคนมาแล้วนะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะเจอใครบางคนที่คุณรัก และชอบจริงๆนะคะ หรือคุณคิดจะลงหลักปักฐานกับเขาคนนี้หรือว่าเธอคนนั้นนะคะ ถอดเขี้ยวเล็บแล้วนะคะ ตัวตนของคุณก็เหมือนเป็นแมวเชื่องๆนะคะ หรือว่าเป็นเสือที่แบบถอดเขี้ยวถอดเล็บน่ารัก นะ รวมถึง อาจจะแบบว่ามีบางครั้งก็ได้ที่คุณอาจจะแบบกลับมาเป็นแบบ เจ้าชู้นะ หรืออาจจะเป็นแบบว่าผู้ชายลันลาผู้หญิงลันลาอีกครั้งก็ได้นะคะ คือคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นแบบนี้เสมอไปตอนนี้คุณอาจจะพบเจอใครสักคนหรือว่าหมายมั่นปั้นมือใดๆใครสักคนหนึ่งนะ คุณก็แบบว่ารักเขาอย่างจริงใจนั่นเองนะคะ เป็นคนน่ารักยิ่งขึ้นนะ ชาวราศีมิถุนหลายๆคน เจอคนที่รัก เจอคนที่ชอบ เจอคนที่ใช่ นะคะ หรือว่าเจองานที่ชอบงานที่ใช่แล้วก็ได้ นะคะ ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งบริวาร ญาติพี่น้อง ลูกน้องลูกจ้าง สามีหรือว่าภรรยาคุณนะคะ ในตำแหน่งนี้นะ เขาคิดกับคุณยังไง ชาวราศีมิถุนนะคะ เขาก็มองว่าคุณเนี่ยก็มีทั้งขาวและดำนะคะ บางทีคุณก็ดุ บางทีคุณก็ใจดีนะ บางทีคุณก็ดูเป็นคนจับผิดเก่ง หวาดระแวงเก่งนะ ในขณะเดียวกันคุณก็เป็นคนที่แบบ มีแต่ให้ นะ ชาวมิถุนนะคะ ลูกน้องคุณก็เช่นกัน ลูกน้องคุณก็มองคุณว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบ มีบุคลิกสอง ลักษณะในคนคนเดียวกันนะคะ มีทั้งขาวและดำในคนคนเดียวกันนะ มีทั้งบู๊มีทั้งบุญในคนคนเดียวกัน วงศาคณาญาติคุณก็เช่นเดียวกันนะคะ มองว่าคุณเป็นคนที่แบบมีสองบุคลิก บางทีก็ดำ บางทีก็ขาว บางทีก็พูดจาดี บางทีก็มี เกรี้ยวกราดบ้าง หรือว่าโมโหร้ายบ้างนะคะ ในสายตาคุณในสายตาคนที่มองมาที่คุณเนี่ย เขาอาจจะมองว่าคุณเป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว นะคะ ชาวราศีมิถุนมีทั้งด้านมืดและก็ด้านสว่างในคนคนเดียวกันนะคะ ลูกน้องบางทีเขาก็ เดาใจคุณไม่ถูกเช่นเดียวกันนะ ชาวมิถุนนะคะ มีอารมณ์ขึ้นลงได้ง่าย ในตำแหน่งต่อมานะคะ ในตำแหน่ง อายุความรู้สึกนึกคิดของคุณ สิ่งที่คุณคิดอยู่หรือกำลังคิดจะทำอยู่นะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ไพ่นี้คือไพ่กำเนิดเกิดใหม่อะไรบางอย่างนะคะ คุณอาจกำลังคิดที่จะlaunch product ใหม่นะคะ หรือว่าตั้งบริษัทใหม่ เปิดตัวสินค้าใหม่นะคะ หรือเปิดตัวคนรักก็ได้นะคะ หรือว่าใครบางคนคิดที่กำลังอยากที่จะ มีลูกมีเต้า นะคะ หรือคิดที่จะลงหลักปักฐานอยากมีครอบครัว อยากมี ตัวเล็กๆอยากมีความอุดมสมบูรณ์ อยากมีทั้งพ่อมีทั้งแม่นะคะ ในกรณีคนโสดนะคะ คือคิดที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่บางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกุมภาปักหลังนี้บางคนก็คิดอยากจะแบบมีน้องในช่วงนี้ อยากที่จะตั้งครรภ์ ในช่วงนี้นะคะ หรือบางคนอาจจะคลอดในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ใดๆก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นกิจการงานนะคะ อันนี้ล้วนแล้วแต่วางแผนมาแล้วนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ วางแผนมาแล้วคิดอย่างละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนแล้ว ในตำแหน่งต่อมาในตำแหน่งเดช อำนาจวาสนาบารมีความเจริญก้าวหน้าความรุ่งเรืองความรุ่งโรจน์โอ้โหชาวมิถุน ไพ่พระพิฆเนศมาเลยนะคะในเรื่องของหน้าที่การงานคุณมีความเจริญก้าวหน้าสุดขีดเลยนะไม่ว่าจะทำการค้าขายงานต่างประเทศนะคะ งานธุรกิจ สื่อออนไลน์นะคะดารานักร้องนักแสดงนะคะไม่ว่าคุณจะอยู่ในสายงานสาขาวิชาชีพใดๆก็แล้วแต่คุณจะมีความประสบความสำเร็จอย่างมากเลย นะชาวมิถุนหลายๆคนนับถือองค์พ่อพิฆเนศด้วยนะคะรวมถึงในช่วงนี้คุณจะเป็นลูกรักของท่าน นะไม่ว่าจะขอพรใดๆบนบานศาลกล่าวอะไรก็ประสบความสำเร็จนะคะมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีชื่อเสียงโด่งดังมีความเจริญก้าวหน้าสำเร็จรุ่งโรจน์ดีมากนะชาวราศีมิถุนนะคะตกในตำแหน่งเดชด้วยนะ ได้ไพ่องค์พระพิฆเนศนะคะประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่นะ รวมถึงใครหลายๆคนเนี่ยที่ จะตั้งครรภ์จะวางแผนมีลูกมีเต้านี่ได้บุตรชายได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งสี ชื่อเสียงเงินทองเสน่ห์เมตตามหานิยมโชคลาภคุณได้ไพ่อะไรจัดเต็มมากเลยชาวราศีมิถุนดวงดีนะคะชาวราศีมิถุนมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ นะมีเสน่ห์นะจัดเต็มทุกอย่างนะคะเต็มเต็มเลยนะชาวมิถุนนะคุณได้เต็มเต็มเลยนะคะ ความเจริญก้าวหน้าชื่อเสียง เกียรติยศเงินทอง นะคะช่วงนี้จะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนแบบมาจัดหนักจัดเต็มให้คุณนะมีคนมา หลงคุณนะคะคุณอยากได้อะไรเขาก็จะหามาให้คุณชอบอะไรเขาก็จะประเคนให้กับคุณเลยนะคะชาวราศีมิถุนนะโชคลาภก็เช่นกันนะคะเวลาได้อะไรก็ได้แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะชาวราศีมิถุนนะคะไม่ว่าคุณจะ ในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภชื่อเสียงเงินทองในปักหลังนี้โดดเด่นมากๆชาวราศีมิถุนนะคะดวงมีโชคมีลาภด้วยนะสำเร็จ การงานดีมากนะคะ ในตำแหน่งต่อมาค่ะในตำแหน่งมูลละอดีตที่ผ่านมานะหรือว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันคุณเป็นยังไง ชาวมิถุนหลายๆคนโอ้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะอุปสรรคใดๆมาในอดีตนะคุณอาจจะ มีอุปสรรคนู่นนี่นั่นอะไรมากมายคุณก็สามารถผ่านเรื่องราวในอดีต นั้นๆมาได้ นะคะมีอุปสรรคมาคุณก็สามารถผ่านได้ นะคะชาวราศีมิถุนอันนี้เป็นไพ่ตำแหน่งในอดีตที่ผ่านมานะคะหลายๆคนนะไม่ได้มาจากพื้นฐานร่ำรวยอะไรนะคะสามารถที่จะก่อร่างสร้างตัวได้มีทุกวันนี้ได้ด้วยความ สามารถความเก่งฉกาจของคุณนั่นเองนะคะชาวราศีมิถุน ในตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งอุตสาหะ ความเพียรพยายาม ความมีวิริยะอุตสาหะ ความมี passion ความคิดสร้างสรรค์ create ผลงานต่างๆ คุณได้ไพ่อะไร โอ้โห ชาวราศีมิถุนในปักหลังนี้ไพ่คุณดีโดดเด่นมาก คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ คิดอะไรก็ได้สิ่งนั้นนะคะ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะ เวลาที่คุณทุ่มเทไปนะ ในตำแหน่ง passion เนี่ยไม่เสียเปล่า รวมถึงคุณจะมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่ดีมากๆ แล้วก็ความคิดของคุณเป็นที่ยอมรับของผู้คนเป็นจำนวนมากด้วยนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ มีเฮ มีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณเพียรพยายามนะ ชาวราศีมิถุนนะคะ ดวงดีมากนะในช่วงปักหลังนี้ ตำแหน่งต่อมาค่ะ ในตำแหน่งมนตรี ผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุน ส่งเสริมผลักดัน โอ้โห คุณจะร่ำรวยจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภนะ สนับสนุนผลักดัน ส่งเสริม หรือบางคนได้รับมรดกตกทอดอะไรมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะ บางคนได้รับมรดกตกทอด ผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคนะ อาจจะได้ที่ได้ทาง ได้ทรัพย์สมบัติ ได้เงินก้อนใหญ่นะคะ หรือเป็นที่รักนะ เป็นให้เพราะด้วยการเสน่หาก็ได้ หรือชาวมิถุนบางคนมีผู้หลักผู้ใหญ่ชอบพอคนอายุเยอะกว่านะคะ ก็มาสนับสนุนผลักดันคุณส่งเสริมคุณให้เงินให้ทองคุณนะคะ ชาวมิถุนมีเสน่ห์มากนะ ได้เงินได้ทองจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนไปคุณมี backup ที่ดีนะ ชาวราศีมิถุนนะ เขาสนับสนุนคุณสุดเลยนะ สุดชีวิตสุดกำลังของเขาเลยนะคะ ในตำแหน่งสุดท้าย ในตำแหน่งกาลกินี ชาวมิถุนนะคะ คนคอยขัดแข้งขัดขาอิจฉาริษยานะ ชาวราศีมิถุนนะคะ สิ่งที่เป็นอุปสรรคใดๆของคุณเนี่ยนะคะ ช่วงนี้คนคอยอิจฉาริษยาคุณเขาก็ไปโฟกัสในเรื่องของกิจการการงานของเขานะ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงพักรบก็ได้ เป็นช่วงพักรบ เป็นช่วงที่ต่างคนก็ต่างที่จะทำความสำเร็จให้เกิดขึ้นกับตัวเองนะ พวกศัตรูคุณหรือว่าคนอิจฉาริษยาคุณก็เช่นเดียวกัน เขาก็ทำตัวของเขาให้มันมีคุณค่านะคะ หรือว่ากำลังพยายามผลักดันตัวเองให้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ในช่วงนี้แต่ละคนก็อยู่ในแนวทางอยู่ในสายงานนะคะ อาจจะเป็นช่วงพักรบหรือว่าลดลาวาศอกลงนะคะ มาสนใจในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของการงานในเรื่องของจะทำยังไงฉันถึงจะเท่าเขาคนนั้นมากกว่านะคะ ชาวราศีมิถุนช่วงนี้ศัตรูก็ ศัตรูกำลังวุ่นอยู่กับงานของตัวเขาเองเช่นเดียวกันนะคะ เรามาดูค่ะ ไพ่คุณดีมากนะ ชาวมิถุนในช่วงปักหลังนี้นะคะ มีเสน่ห์โดดเด่นโชคลาภการงานการเงินดีเลิศ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาส่งเสริมสนับสนุนดี เรามาดู ไพ่ยิปซีกันบ้าง โอ้โห King of Cup มาก่อนเลย ชาวมิถุนหลายๆคนที่เข้ามาชมมาฟังคลิปนี้นะ 40-50 ขึ้นได้นะคะ 30 ปลายๆ 40 50 Temperance ส่วนใหญ่อาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ มาใช้ชีวิตในต่างถิ่นแดนไกลโหร่ำรวยมาเลยทีเดียวนะคะ ราชินีเหรียญ Page of Swords เป็นคนมีความมั่นใจในตัวเองอย่างมากหนึ่งเหรียญดวงเฮงเห็นไหมชาวมิถุน นะคะ ดวงดีดวงเฮงในช่วง ปักหลังนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมด โอ้โห The Sun ความมีชื่อเสียง ความเจริญก้าวหน้า มีชื่อเสียงโดดเด่นนะคะ สามไม้เท้า ชาวราศีมิถุนนะคะ คนที่อยู่ในสายงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับ สื่อออนไลน์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะเป็นคนที่ค้าขายออนไลน์นะทำ YouTube นะ หรือว่าทำ Facebook ใดๆต่างๆนะคะ ตอนนี้สื่อออนไลน์มาแรงมากนะคะ ชาวราศีมิถุนนะ สื่อออนไลน์ งานต่างประเทศ ดารานักร้องนักแสดง คนที่อยู่ในวงการต่างๆนะคะ หรือชาวราศีมิถุนที่ อยู่ในแวดวงสายงานที่จะต้องติดต่อผู้คนเป็นจำนวนมาก นะคะ งานต่างประเทศ งานทางไกล นะคะ หรืองานที่จะต้องแบบเดินทางบ่อยๆนะคะ งานเดินทางบ่อยๆ งานโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ หรือว่างานบริษัทห้างร้านใดๆต่างๆนะคะ งานค้าขาย ขายผลิตภัณฑ์ ขายของแพง ขายของฟุ่มเฟือย ของ luxury ของแบรนด์เนม นะ ชาวราศีมิถุน บริษัทข้ามชาติ บริษัทต่างประเทศนะคะ หรือสายงานที่เกี่ยวข้องกับการเงินการธนาคารก็ดีนะ ไม่ว่าคุณจะทำงานใดๆก็แล้วแต่รัฐวิสาหกิจหรือว่าบริษัทห้างร้านนะคะ มีความเจริญก้าวหน้าดี สำเร็จยิ่งใหญ่มีชื่อเสียง นะคะ ได้รับการโปรโมท นะคะ ได้รับการโปรโมท ได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ เมตตาสนับสนุน ให้โอกาสดีๆ ให้คุณได้แสดงฝีมือนะคะ ชาวมิถุนคนรอในเรื่องของการเดินทาง ต่างประเทศ รอวีซ่า คุณมีโอกาสได้เดินทางต่างประเทศ เดินทางไกลนะคะ รวมถึงใครหลายๆคนอาจจะทำงานอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลอยู่แล้วก็ได้นะคะ หรือว่ามีเหตุที่จะต้องให้ไปพำนักอยู่ในต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศก็ได้นะคะ ชาวราศีมิถุนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะ เลิศมากๆในเดือนกุมภานี้ การเงินของคุณ ก็โดดเด่น มีโอกาสหยิบจับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสได้เงินได้ทองนะคะ จาก ผู้หญิงให้โชคนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายคุณก็เป็นดวงนารีอุปถัมภ์ นะคะ ถ้าเป็นคุณผู้หญิงอ่ะคุณก็จะได้โชคได้เงินได้ทองจากอาจจะเป็นคุณแม่หรือว่าเจ้านายผู้หญิงก็ได้ นะคะ ประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงดีนะคะ รวมถึงมีคน สนับสนุน support คุณอยู่ตลอดเวลานะคะ ชาวราศีมิถุน ดวงดีมีโชคมีลาภถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ได้นะคะ 1เหรียญ The Sun นี่รางวัลใหญ่มากๆนะคะ ชาวราศีมิถุนมีโชคมี ลาภนะ เงินแสนเงินล้านมีชื่อเสียงโด่งดัง นะ ความรักชาวมิถุนหลายๆคนอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายนะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายแต่ก็มีความรักพบเจอคู่รักคู่ครองคนถูกใจได้ในเดือนนี้นะคะ มีพบเจอคู่ครองคู่รักคนถูกใจได้ในเดือนนี้ รวมถึงมีโอกาสที่จะเปิดตัวความรักความสัมพันธ์ชัดเจนยิ่งขึ้นในกรณีคนโสดนะคะ เป็น รักทางไกลเป็นชาวต่างชาติต่างประเทศก็ได้ มีการเปิดตัวกันเกิดขึ้น มีการเฉลิมฉลองอะไรที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นในเดือนนี้รวมถึงงานแต่งงานด้วยก็ได้นะคะ ชาวมิถุน คนที่มีครอบครัวแล้ว ก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้นะ บางคนก็อาจจะซื้อบ้านซื้อรถเพิ่มเติมนะคะ ในช่วง เดือนกุมภาพันธ์ปักหลังนี้นะคะ มีแต่ความรักความสุข นะ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาชาวราศีมิถุนในช่วง ปักหลังนี้นะคะ สิ่งที่ต้องเตือน นะ ในเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ ชาวราศีมิถุนระวังในเรื่องของ โรคคอบ่าไหล่นะคะ หรือว่าความเครียด ความคิดมาก ความกังวลนั่นเอง นะคะ ชาวราศีมิถุนนะ คอบ่าไหล่ ออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายแหล่นะคะ อาจจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะว่าช่วงนี้คุณจะงานเยอะ งานหนัก งานชุกนั่นเองนะคะ ชาวราศีมิถุนในปีนี้นะคะ ในปี 2568 เดือนกุมภาพันธ์นี้ถือว่าเป็น ช่วงเวลาที่ดีของชาวราศีมิถุน ก็ขอให้ชาวราศีมิถุนได้โชคได้ลาภนะคะ มีแต่ความสุขคิดหวังสิ่งใดสมความปรารถนาแบบไพ่ขึ้นมาแบบนี้ สำหรับคลิปนี้หมอดาวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ